Hello สหายวันนี้นะคะ ฉันพาพวกเธอมาที่อำเภอสวนผึ้งนะคะ จังหวัดราชบุรี เขามีอันนี้ด้วยร้าน CORO Field เขาจะขายพวกอะไรนะเมลอนอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นสวนเหมือนญี่ปุ่นนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเขาขายอะไรบ้าง เพราะว่ามารอบที่แล้วนะเขาปิด ทีนี้เขาเปิดแล้วเดี๋ยวเขามาดูข้างในกัน เปิดใช่ไหมคะ ญี่ปุ่นเลยใช่ไหมคะที่นี่
ใช่ค่ะเป็นพันธุ์สายพันธุ์ญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อสายพันธุ์ญี่ปุ่น
แต่ว่าเราปลูกเองในโรงเรือนนี่
อ๋อ แต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้เปิดให้ชมนะ
ใช่
เพราะว่าเขาเพิ่งลงต้นไม้เสียดายจัง
ใช่
ครั้งที่แล้วพี่มาเห็นไหมเขาปิดทุกวันพุธ
ใช่ค่ะ
<laughs> พี่มาวันพุธครั้งที่แล้ว เดี๋ยวเราไปกินไอติมดีกว่าข้างใน ขอบคุณค่ะ ทานที่หลังจ้าของหวานของเราวันนี้หลังจากที่ไม่ได้กินของหวานมาแบบ2 เดือนนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ต้องมาชิมดูนะคะ เพราะว่าจริงๆจะมาพรุ่งนี้แต่ว่าเอาอีกแล้ว ฉันจะมาวันที่ร้านเขาปิดตลอดเลยโอ้ยชีวิตฉัน อันนี้เราสั่งไปนะคะ เป็นเมลอนญี่ปุ่น แล้วก็เป็นไอศกรีมญี่ปุ่น แล้วก็เป็นโรตีค่ะ น่าทานมาก ฉ่ำๆเลย ฉันมาดูนะสหาย อร่อยไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอกินน้ำก่อน อันดับแรกขอชิมเมลอนก่อนเลย เขาบอกเป็นเมลอนญี่ปุ่นนะ เราต้องชิมดูก่อนว่า อร่อยไหม นี่ มันกรอบ แต่ว่า มันไม่หวานมาก เอาจริงๆนะ เมลอนที่หวานแล้วก็แบบอร่อยถูกใจตั้งแต่เคยกินมาอยู่ที่ไหนเขาใหญ่ใช่ไหม เขาใหญ่อยู่ตรงร้านอะไรนะ ร้านอะไร
จำไม่ได้
Winter Mid Winter อร่อยมาก จะบอกว่าแต่เนี้ยกรอบ เดี๋ยวเราชิมไอศกรีมดู ไอศกรีมเมลอน หวานไปถึงชาติหน้า อร่อยมาก เราสั่งไอ้นั้นด้วย มีมันทอดกับมันฝรั่งทอด ลองดูของเขาว่าจะเป็นยังไงนะ แต่เขาบอกว่าขายดี ขอตัวทานก่อนนะจ๊ะ มาแล้วนะคะเนี่ย เราสั่งมันฝรั่งทอดกับมันทอดของเขา เขาบอกว่าขายดี ลองดูอร่อยไหม ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น เราต้องรีบจัดการไอติมก่อนนะ ก่อนที่ไอติมมันจะละลาย ร้านนี้ แวะได้นะ ทางไปทางเข้าสวนผึ้งเนาะ แต่ถ้าเราขาออกมาจากสวนผึ้งจะกลับกรุงเทพอะ ต้องกลับรถมายูเทิร์นกลับมา น่ารักดีอะแล้วก็ ของกินแบบเยอะเยอะมากอะ ขอตัวกินก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่โรงแรมนะคะที่เราจองไว้ แล้วก็เนี่ยเรามากินไอศครีม กับว่ามันทอดของเขาเมื่อกี้ยังเหลืออยู่นิดนึง เพราะตอนนี้กระเพาะเล็กมากเล็กนิดเดียวกินได้นิดเดียวอิ่มแล้ว แต่ว่าไอศครีมอร่อยมาก ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แล้วก็มาสวนผึ้งก็อย่าลืมมาที่ร้านนี้นะคะ CORO Field อร่อยมาก ไอติมเมื่อกี้แบบอยากจะกินอีกหนึ่งจานเลยถ้าไม่คิดว่าแบบกลัวว่าฉันจะต้องแบบไขมันขึ้นอะไรเงี้ยฉันก็คงแบบจะต้องซัดอีกหนึ่งจานแน่นอน เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมนะจ๊ะ บ๊ายบาย Hello สหายนะคะ ผู้ติดตามช่อง JOMJAM vlog นะคะ วันนี้นะคะฉันมาถึงที่พักแล้วอยู่ที่ราชบุรีสวนผึ้งนี่เอง ข้างหลังเนี่ยนะคะ เป็นภูเขาล้อมรอบ 360 องศาเลยนะคะ มาถึงที่พักแล้ว ตอนนี้ก็คือห้องพักของฉันน่ะ ได้ห้องพักที่แบบเป็นส่วนตัวมีพูลวิลล่า แต่ก่อนจะพาไปดูห้องนะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ JOMJAM ขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูห้องได้เลยมาเลย ตามมาตามมา ของเรานะคะ มีเครื่องฟอกให้ด้วยนะเนี่ย มาดูว่ามีอะไรบ้างพิเศษ มุมนี้จ้า มุมนี้ก็คือจะเห็นสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำส่วนกลางอยู่ตรงโน้นนะคะ แล้วก็วิวภูเขา ดูก่อน ดูข้างๆก่อน จะบอกว่าห้องใหญ่มากนะ นี่ก็ห้องนั่งเล่น เดี๋ยวมาดูนี้ก่อน ห้องน้ำ นี่ไง อันนี้เป็นอ่างแช่น้ำ อ่างอาบน้ำนะคะ ตามสไตล์ อุ้ย <laughs> แล้วก็แยกห้องอาบน้ำ แล้วก็ห้องส้วมนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น Open Air อ๋อ มันเดินทะลุได้ไหม โอเค โอเค มาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้ เดินทะลุได้นะคะ แบบเวลาเราอาบน้ำอะไรเงี้ย ก็เดินมาตรงนี้ได้ ตึ๊ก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  นั่งเล่นมุมนี้ได้ เห็นไหม เห็นวิวภูเขาด้วย ดี คือดี เห็นไหม เลิศเลิศ เฮ้ย รู้สึกดี มาทางนี้จ้า รู้สึกดี feel good มากเลยอ่ะ อันนี้มันลึกกี่เมตรอ่ะ ไม่ได้ถามเขาเลยอ่ะ ลึกกี่เมตร ฉันจะลงได้ไหมเนี่ย ฉันยิ่งสเมิร์ฟอยู่ อันนี้ก็คือที่นั่งเล่น แต่นั่งตอนนี้ไม่ได้หรอกร้อนมากเลย ให้ดูข้างหลังดูดิ ฟินมากเลย อากาศตอนนี้รอลุ้นนะ เพราะว่าฝนนะตกมาปรอยๆนิดนึง แต่ว่ายังไม่ตกแรง ถ้าตกแรงอะ ตรงเนี้ยมันจะมีหมอกขึ้น เราก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะตกไหม แต่ถ้าไม่ตกก็ไม่เป็นไร สวยอยู่ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนก่อนนะ แล้วก็จะรีวิวเรื่อยๆนะ โอเค บ๊ายบาย Hello สหาย ตอนนี้ฉันตื่นแล้วนะคะ ตื่นมาก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นละ กินข้าวอะไรเรียบร้อย แล้วตอนนี้ฝนตก ปรากฏว่าข้างหลังเห็นไหม หมอกขึ้นเต็มเลยอะ ตรงนี้คือคลับเฮาส์นะ คือสระว่ายน้ำของทางโรงแรม แล้วก็เมื่อ take view ไปอะดูดิ ดูหมอกขึ้นสิ สวยมากเลยอะ วิวอลังการมาก วิวแบบเวอร์วังมากอะ เดี๋ยวเขาจะเปิดน้ำพุตอน 6 โมงเย็นนะ เดี๋ยวเรารอถ่ายอีกทีหนึ่งว่าตอน 6 โมงเย็นแบบตอนน้ำพุเปิดอะมันจะสวยไหม เพราะว่ามัน take ไปตรงเขาพอดี จะบอกว่าที่นี่ประทับใจมาก ประทับใจมาก ปรบมือให้ตัวเอง <laughs> โอเค เดี๋ยวรอน้ำพุเปิดแล้วก็เดี๋ยวฉันจะไปถ่ายตรงสระว่ายน้ำ เดี๋ยวนั่งชมวิวนิดนึงก่อน โอเค Good morning ค่ะ สหายทุกท่านค่ะ ตื่นเช้ามาแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ไปเล่นน้ำเรียบร้อย ทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว จะบอกว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย ดิฉันก็เลยได้เห็นหมอก หมอกลงตรงนี้เลย หมอกลงล้อมรอบเลย เป็นรีสอร์ทที่แบบว่าเลิศมาก คือไม่ต้องขึ้นไปภาคเหนือเลยนะ มีทะเลหมอกให้ชมเลย หน้าหนาวหน้าฝนเขาบอกว่ามีตลอดเลย แล้วเรามาคือโชคดีคือฝนตกทำให้เห็นทะเลหมอก แล้วก็เมื่อเช้าไปเล่นน้ำอีกรอบหนึ่งตอนเช้าเล่นท่ามกลางทะเลหมอก จะบอกว่าที่นี่เลิศมาก ปังมาก เลิศสุด คือจะบอกว่าเต็ม10ได้100อ่ะ คือต้องมาอีกแน่นอน ฉันต้องจัดทริปมาอีกแน่นอน คือเหนื่อยๆฉันต้องมาทิ้งตัวที่นี่เพราะว่ามันเลิศจริงๆอะเธอพลังฮวงจุ้ยดีมากเพราะว่าภูเขาเขาไม่มีแหว่งเว้าเลยนะคือแบบ ต้นไม้อะเขียวเต็มเลยในภูเขาไม่มีการบุกรุกเลยอะตรงนี้เลิศจริงๆแล้วตรงนี้ก็คือที่เราพักอะเป็นห้องพูลวิลล่านะมันก็คือเทคไปวิวเขาตรงนู้นด้วย เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะมาแบบ ปาร์ตี้สังสรรค์อะไรอย่างนี้แล้วก็พักผ่อนที่นี่ความเป็นส่วนตัวนะ private นะให้เต็มร้อยเลยคือ อยู่แบบสงบเป็นส่วนตัวมากเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะแบบว่ามารีแลกซ์แล้วก็ไม่ต้องการวุ่นวายพลุกพล่านเพราะไม่มีผู้คนพลุกพล่านเลยเพราะว่าเขาจะอยู่แต่ละหลังแต่ละหลังกันไปนะคะคือไม่มีความวุ่นวายเลยแต่ว่าที่เราชอบที่สุดก็คือเทคเขาแล้วก็ตรงสระว่ายน้ำส่วนกลางอะดีจริงๆคือสวยจริงๆเธอเนี่ยแนะนำเลยนะแนะนำแนะนำแนะนำเต็มร้อยเลยให้ไปเลยแบบ10ดาว100ดาวไปเลยที่นี่100ดวงไปเลยแบบที่หนึ่งในใจเลยตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าเหนื่อยๆก็คงจะมาที่นี่แหละโอเค วันนี้นะคะจบแต่เพียงเท่านี้จบทริปแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะว่าทริปหน้าJOMJAMจะพาไปไหนอีก เดี๋ยวแต่ว่าเราจะไปร้านกาแฟต่อเนาะ ไปหาร้านกาแฟที่แบบว่าริมน้ำนิดนึงต้องไปดูก่อนว่าเขาไอ้นี่ไหมแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดหรือเปล่าวันธรรมดาโอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะที่ทริปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมติดตามJOMJAMด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สหายตอนนี้นะคะฉันพาพวกเธอมาที่ร้านคาเฟ่ที่แบบว่าริมธารแล้วก็ล้อมรอบไปที่หุบเขาข้างหลังเนี่ยดูดิอลังการมากเลยอ่ะคือต้นมะขามพุ่มใหญ่มากอันนี้คือหน้าร้านตรงลานจอดรถตรงคาเฟ่นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าจะเป็นยังไงตรงนี้อยู่ใกล้ตรง Scenery Farm ถัด Scenery Farm มานิดเดียวเองมาดูข้างในเร็วๆ เราสั่งเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วนะคะ สั่งมัทฉะลาเต้เพราะว่าตอนแรกคือเมนูที่เขาแนะนำมาที่นี่เขาจะแบบ พวกสมูทตี้พวกอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเป็นเมนูแนะนำจากทางร้านแต่ว่าตอนนี้คือเราเองงด ลดน้ำตาลลดอะไรใดๆไขมันทรานเพราะว่า ไปตรวจร่างกายมาแล้วก็ไม่ไหวค่ะพุ่งปรี๊ดเลยก็เลยต้องลดทุกอย่างนะคะกินแบบธรรมดาธรรมดา เนี่ยชั้นอลังการมากก็คือกอไผ่ของเขาเนี่ยดูดิมันใหญ่มากอะ โทษนะนี่มันกี่คนล้อมอะ โอ้ใหญ่มาก ครั้งที่แล้วเรามานอนที่ วิลล่าโมริดานะคะ อยู่ข้างๆนี้เองค่ะโอ้โห ทำเป็นไม้ไผ่ สวยมากอ่ะ เห็นไหม ตรงนั้นน่ะเขาก็ปลูกไม้ไผ่นั้นน่ะ อ๋อ เพื่อจะให้มันเป็นสวนไผ่หมดเลย เมื่อกี้เรารับพลังเขาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ขอมารับพลังน้ำแล้วกัน
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง JOMJAM vlog ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในตอนต่อไปค่ะ